สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ สถานการณ์อยู่บ้านกกอกตอนนี้เงียบ เงียบนะคะ ตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือไปไปพี่ๆยูทูบเบอร์ไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะคะ แอดพาแม่แล้วก็พี่ออนมาถึงแล้วนะคะ ตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวมาถามความรู้สึกปู่ผ่องกัน รู้สึกยังไงบ้าง กับเหตุการณ์วันนี้ โพเป็นจังไดโพ เป็นจังไดตอนนี้ความรู้สึก
<laughs>
ฮะ
จักแล้ว
เป็นจังได
สิกินงงงอยู่นั่นล่ะ
ยังงงๆอยู่ เอาให้กำลังใจลูกชายเนี่ย
เฮ็ดจั่งใดก็สู้ไปเด้อ
ปู่ผ่องว่าสู้ๆนะคะสู้ๆ
สู้ อือ สู้สู้จั่งใดก็ได้
สู้ๆป้าออนให้กำลังใจน้องชายหน่อย ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะคะ
ค่ะก็ ก็ขอให้น้อง สู้ๆนะยังไงยังไงเราก็ มั่นใจตัวเอง มั่นใจตัวเองเข้าไว้ <laughs> ป้าออนก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ ป้าออนก็อยากให้น้องทั้งสอง ตั้งใจ
สู้ๆเนาะ
เราต้อง เราต้อง มีสติด้วยเพราะว่า เราต้องมั่นใจตัวเองสูงด้วย ยังไงยังไงป้าออนก็เชื่อนะคะ ว่าน้องทั้งสอง เป็นผู้บริสุทธิ์นะคะป้าออน
สู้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 
ป้าออนขอให้น้องทั้งสองนะคะสู้ๆนะคะ ผ่านพ้นไปให้ได้ดีนะคะ มันยังบ่ได้กั้นดอกโพะเพิ่นเอาตู้กั้นซื่อ
เด็กๆก็ทานข้าวแล้วนะคะ
สองล้านกัน เดือน ในสารกัน วันที่ ผมรักหน้าให้ ที่นักล่าให้เลยน้องไม่สมัครใหม่
ก็เหมือนอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ตอนนี้น้องน้ำมนต์ประกอบเลโก้อยู่ น้องน้ำมนต์ส่งกำลังใจให้พ่อกับแม่หน่อยครับ
ก็ขอให้พ่อแม่มา
เร็วๆหันมาพูดดีๆนี่ พ่อฟังอยู่นะนี่
หรอ
เอาบอกพ่อกับแม่หน่อยสู้ๆครับ
พ่อพ่อฟังตอนไหนอ่ะ
เออ เดี๋ยวพ่อก็เปิดฟัง เร็วๆ
อืม
เร็วๆบอกพ่อกับแม่หน่อยสู้ๆครับ
เจ้าสู้ครับ
เออ ทุกคนให้กำลังใจอยู่นะครับ กินข้าวแล้วบ่ละพากันกินข้าวแล้วบ่ กินข้าวยัง
ไม่
กินข้าวยัง
กินแล้วไงกินข้าวผัดไปแล้ว
กินข้าวผัดไปแล้ว เอาต่อต่อต่อ เก่งมาก เด็กน้อยสมัยนี้ค่ะเบิ่งคนต่ออันเลโก้วะติ ดีแล้วล่ะครับดีกว่าเล่นโทรศัพท์
ถังถังน้ำมันเขาทำอะไรเขาเอาไว้ทำอะไร
ใช่
อยู่ข้างหลังอ่ะ
ปล่อยกันมา
นึกว่าใครมาสร้างสระอยู่บ้านลุงพลเนาะ ที่ไหนได้สระปลาตัวนี้เหรอ
สะปลาสะน้องน้ำมนต์
เออ
ลองเอาปลาลงนี่ปลา
นี่ล่ะ
เออ
ตายแน่นอน
ฮะ
เอาปลาลงนี่ปลาตายแน่นอน
โอ้ว่าอยู่ป้าก็ว่าอยู่นะลูก
อืม
ผมก็ว่างั้นอ่ะ
เพิ่น
เพราะว่าน้ำขุ่นมากเลย
ไม่ได้เปลี่ยนน้ำไง
แป๊บเดียวภายในไม่กี่วินี่ไม่กี่วันมันก็ขึ้นแล้วลาอะไรพวกนี้
อ่ะ โอ้ โอ้
ต้องทำความสะอาดเกือบทุกวัน
ขุ่นมากเลยอ่ะ ป้านึกว่าเอ้ามองหาตัวปลาไม่เห็นปลาเลยอ่ะ ก็เลยสงสัยอ่ะก็เลยมาถามดู
ต้องถ่ายน้ำออกถ้าจะว่ายน้ำ
อ้าวสติ๊กเกอร์ไปไหนใครนั่งทับหรือเปล่าเอาแม่มาดูสิ
ไม่อาแหม่มโยนลงไปให้แล้วสองอันเมื่อกี้
ไหนอ่ะ
สองตัวเมื่อกี้โยนลงให้แล้วครับ
ไม่มันจะ
เบ๊ะเบิ้งข้าวอย่างเบ๊ะ
One day
เบ๊ะ
รักจะเข้า
เอาให้กำลังใจ ลุงพลป้าแตนหน่อย เบ๊ะ
หืม
ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนแน่
ปี เหลือแค่ปี
แม่มาแล้ว
นายใส่ปีอะไรเพื่อนนายทำไมนายถึงสมัครได้ปีอะไรไหนบอกฉันมาสิ
ย่ามาแล้วมาเยี่ยมลูก เออ ให้กำลังใจ
ปี สองพันสี่
นี่แมนนี่แมนข้อสอนนั่นเลย
เอาให้กำลังใจอันลูกชายแน่ลูกชาย
อืม
โอ้มึงสมัคร
ลุงพลป้าแตนน่ะ
แม่มาหอดบ้านและล่ะ
ไหนลองบอกหมอสินายสมัคร Google
อืม สู้ต่อไปตัวให้จังไงกรรมเออกรรมเฮายัง
สู้สู้
ถ้าลองออกสองห้าหก
บ่วิ
เออสู้สู้
สี่
สู้สู้สู้เพิ่นว่า
แมน
สี่อะไรเราเพิ่งเกิดอยู่
อืมไปเรื่อยๆ
ถ้า
เป็นแบบบอ
ถ้าไม่มีวันนี้ก็จะไม่ได้สู้นะคะต้องพิสูจน์ตัว
เออ
ก็ด่าอายุเบิ้งล่ะ
เองนะคะ
แม่ในบัตรประจำตัวประชาชน
พวกเราครอบครัวให้กำลังใจพี่ชายเสมอนะ
มีไหม
เดี๋ยวเพิ่นว่า
คะ
กูเกิดหนึ่งพันสองร้อย
ใส่กรรมใส่เวรยังบ่จบ
อืมสู้สู้สู้
สามสิบสอง
สู้ต่อไป
สู้ สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
มึงแก่กว่ากูแล้วสิ
กูจ่ายแล้ววันวันปีกูเกิดตั้งพันปีแล้ว
ตอนนี้ เด็กๆก็อยู่บ้านกันนะคะ ไม่เครียดนะคะ
เอ้าเท่าเริ่มกินอ่ะ
ดูค่ะผ่อนคลายอยู่นะคะ ตามภาษาเด็กน้อยล่ะพี่น้อง
ห้า
ของมึงนับเท่าไหร่ของกู
สบายใจ
เออ
สองห้าสองเท่าไหร่สองศูนย์หก
สู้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 
สบายสบาย
สองศูนย์หก
มึงนับไรแต่กูมาเหรอมึงเกินห้ากูจักปี
สู้สู้
มึงยังมาซื้อของกูได้
โรคเนาะ
นี่หกเหรอ สองพันหกก็เป็นสองพันแปดเนี่ย
ขาดไม่ได้
สองแปด
จ้ามีอหยังยาซุ่มบ่
สองศูนย์แปด
สอง
เลือกหาอยู่
ศูนย์ศูนย์ แปด
ไปหาซอยร้านเนี่ยไป
อันนี้เพื่อนสิขึ้นเครื่อง
ป้าออนหาช่วยน้องน้ำมนต์หน่อยนะ
มันหายาก
คุณน่ะเพื่อนสิขึ้นเครื่องนะคะเขาสิลงเครื่อง
Yes yes
หาอันนี้ช่วยน้องน้ำมนต์นี่น่ะเล่นเป็นอยู่บ่น่ะ
มันจะเย็นเห็น
โอ้ไม่เป็น
ฮะป้าออน
ไหมครับ
ผมไม่ต่อได้ขนาดนี้ดอก
เฮ้ยโอฉันยอมรับความก็ฉันยอมรับวะ
บ่แม่นอาว่าอัน
ยอมรับไปแล้วมึง
พูดไหม อาหมายถึงป้าออนไง
ซื้อซื้อหุ้นไป
ป้าออนเล่น
ว่า
เยอะมึง
เป็นหรือ
ต่อเป็นไหม
เลย
เปล่า
เนาะ
มึง
หรือว่าหมายถึงผมมั้ง
มึงตะกอบแล้วก็ของมึงพอ
ไม่ไม่น้องน้ำมนต์น่ะเล่นเป็นอยู่แล้วครับ
มึงไม่ต้องซื้อของมึงเลยมึงยังมาซื้อของกู
นี่บอกเพิ่นต้องเบิ่งแบบมันเนาะ
หนูเล่นเก่งอยู่แล้ว
น้ำมันกู
โอ้ฝีมืออีหลีเด็กน้อยสมัยนี้เก่งมากค่ะคุณนะเป็นโต
อืม
เอาสู้ๆบละดีกว่าเล่นโทรศัพท์
ก็นี่ไง นี่ไงเขาก็ดูตามแบบนี่ไงมีแบบให้ดู
เออป้าออนหาช่วยหลานหน่อย
โอ้ยป้าออนสายตาไม่ดีเลย ไม่ใช่หนูนั่งพับอยู่ข้างในพื้นนั่นเหรอ
อุปกรณ์
ข้างล่าง
เก็บพวกหมดแล้ว
อ๋อน้ำมันไอโอมมันบอกบัญชีโอม
หืม
อืม
มันน่ามีนะ
มันบอกบัญชีนี้ยังไม่เชื่อมกับ
ไม่มีเหรอ
แต่มันตีขาหนึ่ง
อุปกรณ์ เมื่อเอ็มมา
โอ้มันก็เย็น
เห็นไหม
มันบอกบัญชีนี้ยัง
แล้วเนาะ
ยังไม่เจอ
พัดลม
ไม่เชื่อมกับอุปกรณ์
ใช่ไหม
เราต้องไปสมัครมันไม่ล็อกอินต้องไปสมัครก่อน
หรือว่าป้าเอาไว้นี่เหรอ ตอนที่ป้าแกะให้เหรอไม่ได้โบตรงนี้อยู่นะ
สมัครเลยสมัครอันเพจโต
สมัคร Google
สมัครแล้วสมัครเมื่อกี้เลย
สมัครใหม่
ได้
จนกว่าจะได้
โอ้ อืม
แรง อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับคนที่เข้าใจนะคะ ขอให้ พี่ชายนะคะ แล้วก็พี่สะใภ้สู้ๆนะคะ แล้วเราจะผ่านทุกสิ่งอย่างไปด้วยกันนะคะ เพราะเราเชื่อว่าพี่พี่ชายเราบริสุทธิ์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ